คือช่วงเนี้ยรู้สึกว่าชอบผิวตัวเองขึ้นมากๆ คือรู้สึกว่าผิวแข็งแรงแล้วรอยดำรอยแดงจากสิวก็คือจางลงเร็วมากๆนะคะ ให้ทุกคนใช้จริงๆ คนคือมันแบบมันดีขึ้นเยอะมาก คือผิวอุ้มดีขึ้นเยอะมาก เป็นคลิปแรกที่อุ้มจะมาแนะนำสกินแคร์ที่จะช่วยในเรื่องของการให้ผิวกระจ่างใส karaskin เขาทำเป็นแบบซองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท ก็คือราคาย่อมเยาแล้วพกพาสะดวกมีฝาปิดอะไรเป็นที่เรียบร้อยเลย คืออุ้มเครียดมากเพราะว่าใช้รองพื้นตัวเดิมไม่ได้เลย คือใช้แล้วหน้าเทาต้องเป็นสีรองพื้นให้เข้มขึ้น ผิวดำคล้ำขึ้นเยอะมาก ตากแดดทุกวัน ครีมกันแดดไม่ค่อยทา จนมาเจอน้องตัวนี้คือจะบอกว่าปลื้มใจมากแล้วทำให้ผิวเราสามารถกลับมาใช้รองพื้นตัวเดิมได้คือแบบว่า สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับอุ้มอีกแล้วในช่อง อาร์ อาร์ rrommanee นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เพื่ออุ้มก่อนนะคะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะ ก็คือคลิปนี้อุ้มจะเหมือนเป็นคลิปแรกเลยมั้งที่จะมาพูดในเรื่องของสกินแคร์ที่ทำให้ผิวกระจ่างใสให้ผิวดูแบบว่าขาวขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือหลังจากที่เรากลับมาจากทะเลใช่ปะกลับมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ช่วงแรกๆอ่ะคือแบบเครียดมากเพราะว่าผิวหน้าคือดำขึ้นเยอะมาก จนต้องเปลี่ยนสีรองพื้น เพราะว่าจากที่ใช้รองพื้นตัวเดิมใช่ปะคือหน้าเทาเลยต้องแบบเปลี่ยนให้มันเข้มขึ้นแล้วก็คือเครียดเราก็แบบเอ้ยจะทำไงดีให้ผิวของเรากระจ่างใสแล้วก็คือไม่ให้มันแบบเป็นสีเดิมกับรองพื้นตัวเดิมที่เราใช้ใช่ไหมแล้วอุ้มนะคะก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกครีมเซรั่มอะไรก็ตามที่แบบช่วยให้ผิวของเราอะกลับมาแบบขาวกระจ่างใสเหมือนเดิมเหมือนแบบเอาไปใช้รองพื้นตัวเดิมได้เอางี้ดีกว่าเออแล้วคือเราก็เลยลองเปิดใจเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะอุ้มจะไม่ใช้อะไรเกี่ยวกับพวก whitening เลยเพราะว่าอุ้มอะเคยใช้แล้วคือหน้าเป็นปื้นเลยทุกคนคือแบบแพ้เยอะมากนะคะ แล้วก็เลยลองเปิดใจครั้งหนึ่งคือไปหาข้อมูลคราวนี้แบบหาแบบถี่ถ้วนมากเพราะว่ากลัวหน้าจะกลับไปแพ้เหมือนเดิมแล้วก็ไปเจอตัวนี้นะคะเป็นตัว karaskin นะคะ Absolute White Serum เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นก็คือขวดสีม่วงอันนี้คือโฆษณาแล้วก็แบบรีวิวเยอะมากแบบเยอะจริงๆเยอะจนแบบว่าเฮ้ยอยากลองอ่ะเออทั้งแบบว่าโฆษณาต่างๆทั้งบล็อกเกอร์ต่างๆทั้งกระทู้ที่แบบว่าพูดในเรื่องของสกินแคร์ก็คือน้องตัวนี้ติด top ตลอดเลยนะคะเป็นตัว karaskin ตัวนี้คือเขาจะช่วยในเรื่องของการให้ผิวอ่ะมันกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำพวกรอยดำรอยแดงจากสิวอะไรอย่างงี้นะคะคือมันแล้วอีกทั้งยังทำให้ผิวของเราอะมีความชุ่มชื้นก็คืออุ้มไปหาข้อมูลมาแล้วคือน้องตัวเนี้ยมันครบจบในขวดเดียวนะคะและส่วนผสมของน้องตัว karaskin ตัวนี้นะคะเขาเป็นสารสกัดจากผลคาคาดูพัมที่เป็น superfood นะคะที่มีวิตามินซีสูงที่สุดในโลกคือมากกว่าส้มถึงหนึ่งร้อยเท่าก็คือผิวแบบ
No.
ไม่ปังก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ คือยังไงก็ต้องกระจ่างใสขึ้นแน่นอน เพราะว่าแบบมากกว่าตั้งร้อยเท่าอะทุกคน แล้วเขาก็ยังมีสารสกัดตัวอื่นนะคะ อีกสิบกว่าชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบอะมิโท จี โอ เอ นะคะ ที่ทำในที่ช่วยในเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงต่างๆ แล้วก็ยังจะมีเป็นพวกแบบเพียวไว้กิกาไว้นะคะ ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแบบกระจ่างใสขึ้นนะคะ พวกลดเม็ดสีเมลานินต่างๆ มี ceramide มีแบบ hyaluronic acid นะคะ ที่ทำให้ผิวแบบว่าชุ่มชื้นเนาะ ก็คือน้องตัวนี้คือแบบครบจบจริงๆ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นให้ดูนะคะ ว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้แล้วกัน เออทุกคน แล้วคือตอนแรกใช่ปะก่อนที่อุ้มจะซื้อมาที่อุ้มไปหาข้อมูลอะคือมันมันแบบสิบสี่วันอะคือมันน้อยนะสองอาทิตย์อะเออแล้วคือตอนแรกอะก็ไม่ค่อยเชื่อ แล้วพอเราได้แบบเปิดใจแล้วก็ลองซื้อมา แล้วคือเห็นผลตั้งแต่สี่วันแรกทุกคน คือจะบอกว่าปังมาก คือรู้สึกว่าผิวว่ากระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ผิวอะดูแข็งแรงขึ้นนะคะ คือพอใช้อย่างต่อเนื่องอะมันมันแบบว่ามันดีจริงๆอะทุกคน เห็นปะเนี่ยอุ้มใช้จะหมดขวดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนด้วยนะคะ ให้แบบไปซื้อไปตามกันนะ แล้วเดี๋ยวอุ้มจะมาบอกโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ โปรเดือนนี้คือแบบจุกมากๆ แล้วอุ้มก็จะซื้อเหมือนกัน ถึงขั้นที่อุ้มอะทักไปหาแบรนด์เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าพี่มันดีจริงๆ แล้วคือเห็นผลจริงๆนะคะ คือผิวดีขึ้นมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้น เวลาใช้อะไรก็จะไม่ค่อยแพ้แล้วนะคะ แล้วชอบผิวของตัวเองตอนนี้มากๆนะทุกคน คือสิวอักเสบอะไม่ค่อยขึ้น โดยปกติอะที่อุ้มอาจจะเน้นสกินแคร์ในเรื่องพวกรอยสิว พวกสิวอะไรอย่างงี้ทำให้ผิวแข็งแรงชุ่มชื้น เพราะว่าเราอะเป็นคนที่แบบสิวขึ้นตลอดเวลา ก็คือไม่รู้มันจะขึ้นอะไรทั้งแบบทั้งรอยดำทั้งแบบอะไรอย่างงี้นะ มันก็ทิ้งรอยไว้นะคะ แต่พอมาเจอตัวเนี้ยคือเราต้องการให้หน้าของเราอะกระจ่างใสเท่านั้น แต่ว่าตัวเนี้ยมันยังช่วยในเรื่องของการแบบรอยมันจาง เออ มันเหมือนแบบผลพลอยได้ทุกคน แบบรอยจางด้วย หน้ากระจ่างใสด้วย แล้วก็สิวไม่ค่อยขึ้นนะคะ ก็คืออยากแนะนำมากๆตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าผลลัพธ์ที่อุ้มใช้อย่างต่อเนื่องอาจจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย นี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ที่อุ้มใช้ตัว karaskin ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กันเลย คือหน้าแบบว่ากระจ่างใสขึ้นมากๆอะ่ะ คือหลังจากที่อุ้มใช้ตัว karaskin อะ่ะ คือสัมผัสได้เลยว่าผิวแข็งแรงขึ้นมากๆ แล้วคือสิวแทบไม่ขึ้น แล้วคือรอยอะ่ะจางลงเร็วมากนะคะ อันนี้คือแบบดีจริง แล้วอยากจะใช้ต่ออะ คือแบบอุ้มบอกแบรนด์ด้วยว่าแบบว่า เออชอบจริงๆ คือเราน่าจะแบบเจอตัวนี้นานแล้ว อันนี้ก็คือปังไม่ไหว สิวไม่ขึ้นเลย แล้วก็ผิวกระจ่างใสรอยลดลง อันนี้คือวันที่ สิบสี่ แล้วว่าคือ Amazing มาก แล้วก็คือชอบมากๆนะคะ love love น้องคนนี้ ใดๆคือน้องขวดสีม่วงตัวนี้นะคะ ตัว Karaskin ตัวนี้นะคะ เขาก็ได้รับรางวัลด้วยนะทุกคน เป็น Best Star นะคะ Rapid Brightening Serum จาก L Beauty Star Award นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง คือเป็นเซรั่มที่เนื้อเข้มข้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแบบฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ แล้วก็ทำให้ผิวอะแบบกระจ่างใสนะทุกคน ก็คือตัวเนี้ยได้รับรางวัลไปเลยจ้ะดูอันนี้ก็คือขวดของเขาใช่ปะคือใช้งานง่ายมากแค่เปิดฝาแล้วก็แบบปั๊มลงบนนี้ได้เลยเนื้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ข้นแล้วก็ไม่ได้เหลวจนเกินไปเห็นปะเนี่ยคือทาแล้วมันสบายผิวนะคะ ทาแล้วมันซึมเลยแล้วกลิ่นของเขาเนี่ยก็คือเป็นหอมอ่อนๆนะคะ ไม่ได้ฉุนไม่ได้อะไรเลยนะ แบบนี้เลยทุกคน ตัวนี้นะคะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์พวกสเตียรอยด์นะคะ พวกแบบว่าอนุพันธ์วิตามินกรดวิตามิน เอ อะไรพวกนี้นะคะ ไม่มีเลยเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นมาให้ดูนะ คือตัวเนี้ยผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถใช้ได้นะคะ ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคือรีวิวของเขาอะถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่ใช้ภายใน สิบสี่ วันแล้วก็เห็นผล เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้สึกว่าแบบเออผิวกระจ่างใสภายใน สิบสี่ วัน ส่วน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้สึกว่าภายใน สิบสี่ วันพวกฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆลดลงนะคะ แต่จากที่อุ้มใช้อะภายใน สี่ วันแรกอะคือรู้สึกว่าผิวอะเริ่มดีขึ้นเริ่มกระจ่างใสขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าพวกรอยดำรอยสิวต่างๆยังไม่ลดลง แต่ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องคือตอนนี้อุ้มใช้มาครึ่งขวดเนี่ยจะหมดขวดแล้วอยู่นะอยู่อยู่ประมาณนี้นะคะ จะบอกว่ารอยลดลงเยอะมากๆ คือจางลงนะแบบยังไม่ได้หายไปแต่ว่าจางลงเยอะมากๆ แล้วก็ผิวกระจ่างใสคือตอนนี้สามารถใช้รองพื้นตัวแบบสีเดิมได้แล้วนะคะ ก็คือประทับใจมากๆ แล้วอยากให้เพื่อนๆได้เปิดใจลองนะคะ ตัว Karaskin ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนอะที่รู้สึกเหมือนอุ้มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวอะเราแพ้ง่ายใช่ปะเราก็ไม่อยากใช้พวก whitening ให้มันแบบกัดผิวแบบมันจะรู้สึกแบบยิบๆอะไรอย่างงี้นะ ก็อยากให้มาลองใช้ตัว Karaskin ตัวนี้ดูนะ ลองใช้ดูแล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้สามารถสอบถามได้นะคะ และตัวนี้นะคะทุกคนจากปกติแล้วอะคือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท แล้วเขาก็จะจัดโปรนะคะ ก็คือ หนึ่ง ขวดเหลือแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับเดือนกรกฎาคมเดือนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เท่ากับว่า สอง ขวดเนี่ยราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท คือ หกร้อยเก้าสิบ บาททุกคนได้ สอง ขวด จะบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนแล้วอุ้มก็จะไปซื้อแล้วก็ตุนไว้ด้วยนะคะ นี่เลยเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะ เดือนกรกฎานะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยหกร้อยเก้าสิบ มันก็ยังแพงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอุ้มอ่ะอยากให้เพื่อนๆอ่ะไปซื้อที่เป็นแบบซองมาลองก่อน เพราะว่าตอนนี้ Karaskin เขาทำเป็นแบบซองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท ก็คือราคาย่อมเยาแล้วพกพาสะดวกมีฝาปิดอะไรเป็นที่เรียบร้อยเลย อยากให้ไปลองดูแล้วก็คือถ้าใช้แล้วมันโอเคชอบไงก็คือซื้อขวดแต่จริงๆอ่ะขวดราคาคุ้มมากนะ คือ หกร้อยเก้าสิบ แล้วได้ สอง ขวดในเดือนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่น Mid Year Sale นะคะทุกคน ไปตามกันจริงๆ นั่นแหละตามนั้นทุกคนก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจแล้วก็อยากจะสามารถซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายหรือว่า beauty shop อะไรต่างๆได้เลยแล้วเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นพวกแบบ Line Facebook Page แล้วก็แบบช่องทางการสั่งซื้อให้ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถกดไปสั่งซื้อได้หรือว่าสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google หรือว่าแบบ YouTube เขามีเคล็ดลับของ Karaskin ต่างๆ นานานะ ก็อยากฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนจริงๆ คือมันแบบ ดีขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวจะขึ้นรูป before after ให้ดูเลยอะ เนี่ย คือแบบว่าภายในระยะแค่ไม่กี่วันเพราะว่าอุ้มก็เพิ่งกลับมาจากทะเลได้ประมาณแบบอ่ะเดือนหนึ่งก็คือลองใช้น้องตัวนี้ประมาณสักครึ่งเดือนอะนั่นแหละทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย